สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ป้าพรพามาเที่ยว จุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวกังหันลม ทีนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ก็มาเช็คอินตรงนี้นะคะ แล้วก็มา ชมวิวสวยงามมากเลยค่ะ ใครผ่านมาทางนี้แล้วก็แวะเวียนมาเที่ยวนะคะ คือน้ำทะเลตรงนี้จะสวยมาก เห็นไหมเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ยอดนิยมนะของนักท่องเที่ยว วันนี้ก็ยังเช้าอยู่ก็ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ อย่าลืมนะคะ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะเวียนมาเที่ยว บ้านเราก็มีสถานที่สวยงามเยอะแยะ ทะเลกว้างใหญ่ไพศาล มองสุดหูสุดตา สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ที่มองเห็นขาวๆนั่นก็จะเป็นโรงแรมค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน คลิปหน้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามและให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ